โอเคนะครับผมก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับใน Channel KidJaPhak นะครับผมกับเกม ฟีฟ่า ออนไลน์3 เช่นเคย ในครั้งนี้นะผมก็จะมาเปิดเชลใน ID ของผมเองเนี่ยแหละก็แลกเชลนะอาศัยแลกเชลแล้วกัน แพ็คอื่นไม่ไหวฮะแม่งแพงเกินก็เราแลกนะฮะทั้งหมดประมาณ 15,000 cash ก็จะได้มาทั้งหมด 6 ชิ้นก็คืออันนี้นะฮะ EC Base 50 บวก2 1 บวก5แล้วก็ คูปองส่วนลดแล้วก็ไอการอัปเกรดที่มันมีมาใหม่ก็คือ 50M เลยนะครับผมแล้วก็เงินอีก 50M แล้วก็เป็นแคปซูลเลเวล18 แล้วก็LP Base 50 ลุ้น World Legend และ World Best นะครับผม 2 ชิ้น โอเค ไปกันเลย โอเคนะครับผมก็นี่เลยเราก็ได้คูปองส่วนลดแล้วก็ไอ้นี่มาแล้วเนาะมา EC Base 50บวก2 1 บวก5ไปเลยครับ 100M ไหม โอ้โหอองโตนี่มาซิยาวบวก3เท่านั้นนะครับผมมาดูกันต่อที่ LP Base 50 ลุ้น World Legend และ World Best นะครับผม รัวๆไปเลย ถ้ามันจะมามันก็มา โอ้โหเฮลิเคนอีกตัว โอ้โหเตียโก้ก็เท่านี้นะครับผม เมื่อกี้ 30M ได้ใช่ไหมอันนี้ประมาณ 30M ก็ 60M เงินอีก 50 ประมาณ 110 ประมาณนั้นฮะก็อย่าไปคิดอะไรมาก ไอ้แค่แลกเปลี่ยนเอ้ยแลกเชล โอเคนะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าใครต้องการที่จะเอามาให้ผมเปิดแพ็คแลกเชลอย่างนี้ก็ส่งเข้ามาได้นะครับ inbox เข้ามาที่เพจได้เลยลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ bye ฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า